สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายเหรียญทองนะคะ วันนี้แม่ควานกับพ่อควานนะคะ มาตัดอ้อยนะคะ ตัดอ้อยให้น้องช้างนะคะ
นำคะแนนมาดูอ้อยแล้วมาซื้อนะครับ
อ่า มาดูอ้อยแล้วก็เลยซื้อเลยนะคะ ก็คะแนนที่เราได้มาจากการขายผลไม้ออนไลน์นะคะ เราก็นำมาซื้ออ้อยนะคะ ไปให้น้องช้างได้ทานนะคะ แต่กว่าจะหาซื้อได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ครับใช่แล้วนะครับ
อันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ยังดีกว่าหาไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็หญ้าอาหารหาลำบากนิดนึงนะคะ นี่ก็ได้ซื้อไว้แล้วนะคะ ก็ออกจากบ้านมาประมาณกี่โลนะพ่อ
แปดกิโลอยู่
ประมาณแปดกิโลนะคะ อยู่หมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ แปดกิโลนะคะ ควานหน่อยควานอ้วนต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนนะคะ ผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้เราได้มีคะแนนนะคะ มาซื้ออ้อยหวานๆให้น้องช้างได้ทานนะคะ ขอบพระคุณมากขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่นะคะอ้อย อืมนะคะ ก็ยังไม่โตมากแต่ก็มีลำให้น้องช้างได้ทานแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มล้มแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดช่วงลมเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีลมมีพายุมีฝนตกมานะคะ ตอนนี้นะคะวันนี้ที่เรามาตัดนะคะ ก็ฝนโปรยลงเหมือนกันนะคะ อ่า ท้องฟ้าก็มีครึ้มๆนะคะ พ่อควานก็เลยรีบตัดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเปียกนะคะ <laughs> นะคะ ขอบคุณอีกรอบนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ
คุณต่อไปนะครับ
สู้ๆนะคะ พ่อควานนะคะ <laughs>
ครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแรงแล้ว
ฝนเริ่มลงเม็ดแรงแล้วนะคะ ยังไงแม่ควานก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะรีบช่วยพ่อควานนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ พ่อควานแม่ควานนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องพายเหรียญทอง แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ